สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวอาอีซะห์ แดอีแตนะคะ เรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาชั้นปีที่ ห้า โรงเรียนตันหยงมัส แผนกการเรียน เอส เอ็ม ที อี วิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ เทคโนโลยีและสิ่งแวดล้อมค่ะ เหตุผลที่ดิฉันอยากเข้าแคมป์ในครั้งนี้นะคะ ส่วนตัวดิฉันแล้วมีความชื่นชอบเกี่ยวกับชีววิทยาอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นชีววิทยาจุลินทรีย์ หรือว่ารวมถึงการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อต่างๆ หรือว่าสัตว์ในโลกใบนี้ คือดิฉันชอบเรียนรู้เกี่ยวกับสัตว์ในโลกใบนี้มากค่ะ แล้วก็ดิฉันมีความสนใจในการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อ ชอบในการทดลองอะไรในประเภทนี้อยู่แล้ว แล้วก็ดิฉันมีความประสงค์ที่อยากมีความรู้เพิ่มเติมในชีววิทยา เพื่อมาใช้ให้เกิดประโยชน์มากที่สุดในชีวิตประจำวัน หรือรวมถึงในสังคม หรือว่าสิ่งแวดล้อมที่ดิฉันอยู่ เพื่อมาพัฒนาสิ่งแวดล้อมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นทางทะเล ทางชุมชน แล้วก็ทางโรงเรียนที่กำลังศึกษาอยู่ให้ได้มากที่สุด แล้วก็หนูอยากค้นพบตัวเองในค่ายนี้ว่าสิ่งที่หนูชอบสิ่งที่หนูรัก มันเหมาะกับหนูหรือเปล่าค่ะ ขอบคุณที่รับชมหนูและก็รับฟังหนูโปรดพิจารณาหนูเป็นพิเศษด้วยนะคะ แล้วก็หนูหวังว่าค่ายนี้จะเกิดส่งผลประโยชน์ หรือว่าเกิดส่งผลดีต่อหนูมากที่สุด แล้วก็หนูตั้งใจว่าถ้าหนูผ่านการเข้าค่ายนี้ ตอนอยู่ในค่ายหนูจะพยายามทำให้เต็มที่ เรียนรู้ให้เต็มที่มากที่สุด เพื่อให้ให้พี่ๆที่คัดเลือกหนูเกิดความภูมิใจว่าหนูมีความสนใจในด้านนี้จริงๆ แล้วก็ถ้ามีโอกาสหนูก็อยากส่งความรู้ที่หนูมีให้ต่อน้องๆด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ